สวัสดีครับ กินข้าวเด้อ เอ้ย บ่ได้กิน กินข้าวต้ม นี่กระเพาะปลา ฮะ กระเพาะปลา กระเพาะปลาเฮีย เฮียปลาเขาเอามาให้ กระเพาะปลาอร่อยอร่อย แล้วก็ข้าวต้มทำเอง ใส่พริกเผา พริกนี่คั่วนานไปหน่อย ไหม้เลยนะ
ไม่ไหม้
เออ พริกเราก็คั่วนานไปหน่อย ก็เลยออกอาการไหม้ หืม สาวเซเว่นมายัง กระเพาะปลาล้นๆ เลยนะ กระเพาะล้นๆ เลย นี่ กระเพาะปลาล้นๆ โอ้ย ทำไม่เป็นหรอกครับกระเพาะปลา แต่กินอร่อยครับ พอดีป๋าเอามาให้ อาจารย์ของบุญหลวงเขา อาจารย์สายเลียเขา พี่เขา เพาะปลาจนข้าวต้ม ข้าวต้มหมูครับ ข้าวต้มหมูนิดหน่อย ถ้าไม่กินปลาเขาก็จะโกรธอะ กระเพาะปลาผมว่า
ปลามาให้นะ
ต้องกิน เออ หน้าเพาะปลาไก่มั้ง ดูครับ กระเพาะล้นๆ เลยครับ เยอะมาก กระเพาะเยอะมาก แล้วกินกับข้าวต้มรวมกันทีนี้ ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติเดียวกับต้มจับฉ่ายครับ
เป็นแบบชูกำลัง
ครับ ใส่ไข่เมียไม่อยู่
ใส่ไข่น้ำ
ใส่ไข่สามฟอง เดี๋ยวก็ได้สะกิดกันหรอก
ตามไปไหนพี่ครับ
วันนั้นขับรถไปเจอร้านคาราโอเกะ ตีถึงตี 5 เขาบอก โอ้โห มึงนะมึง ถ้ากูไม่ส่งของนะ เขาบอก ต้องพาป๋ามาแน่ๆ ทางนี้หันหลัง เนี่ย โอ้ย ล้นจริงๆ นะ เพราะเต็มตีนครับ ร่วง เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างก่อน โตไปหน่อย ก็ไม่ได้นะ ก็ขับแคมรี่ได้นะ JR
ครับนะ
คัมรี่
รถนะหมอ
JR ขับแคมรี่เลยนะ ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากมายนะครับ พอดีสาวเซเว่นก็โทรมา เดี๋ยวรับสายก่อน